ช่วงโชว์เคส สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ช้าง เติมเต็มคำว่าเพื่อน
Showcase วันนี้นะคะ แป้งพาพี่เจแล้วก็แฟนๆรายการนะคะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์ นี
อืม่ อากาศบริสุทธิ์จริงๆ
ของ
จริงๆจริงๆจริงๆใช้ได้
<laughs> เพราะว่าเราอยู่กันที่เขาใหญ่ แถวแถวสีคิ้วนะคะ สนามกอล์ฟ Mountain Creek ค่ะ เป็นอีกหนึ่งสนามที่แป้งบอกเลยว่านี่ครั้งแรกเหมือนกัน
นี่คนนี้มาถึงปุ๊บพอดูในเอกสารแล้วรู้สึกจะความประทับใจแรกคือ
ค่ะ
ตัวสะกดสีคิ้วใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าเขาสะกดเป็นแบบเหมือนญี่ปุ่นอะซีเคียวอะไรอย่างเงี้ย แบบคล้ายๆดูญี่ปุ่นนิดนึงก็เลยเอ้ยสีคิ้วเขาสะกดแบบนี้ Mountain Creek เนี่ยพี่เจเคยมาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม
เคยมาแล้วครั้งหนึ่งเล่นไม่จบตอนนั้นผมมาฝนตกหนัก ตีไปได้ประมาณสิบกว่าหลุม
อืม อือหือ
แล้วก็เลยไม่ได้เห็นครบทั้งสิบแปดหลุม
อืม เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูหลุมที่สวยงามที่เป็น signature ของที่นี่นะคะ
ใช่คือที่นี่มีทั้งหมดสามคอร์สนะครับก็ถ้าใครเคยไปเล่นกอล์ฟที่เลควูด
อืม
อาจจะคุ้นๆกับโครงคอนเซปต์
ใช่ใช่
ของสามคอร์ส
ค่ะ
ใช่ไหมซึ่งก็จะมี Rock Valley
Lake
Lake
อ่ะของที่นี่เหรอหรือที่
ใช่ปะ
Lakewood ถ้าเป็นที่ Lakewood จะเป็น Lakewood Rock แต่ที่นี่จะเป็นเอ่อ
Lakewood Rock
Creek
Creek
Valley แล้วก็ Highland
น่าหลักการประมาณนั้น
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Highland นะคะ มาเริ่มกันที่นี่ก่อน
ก็มีหลุมที่น่าสนใจให้สัมผัสกันได้หลายหลุมนะครับวันนี้เราคงจะเลือกได้อาจจะสัก สามถึงสี่ หลุม
ค่ะ
นะครับถ้าพูดมากก็เหลือสองหลุม
<laughs> แล้วแต่ความโม้ของเรา
ถูกต้องก่อนอื่นเลยเนี่ยมาถึงตรงนี้เนี่ยถ้าลืม marker มานะเขามี marker ธรรมชาติให้
โอ้ดูสิ มีการเก็บเตรียมไว้โชว์ด้วยนะเนี่ย
เห็นไหม เนี่ยจะโชว์แป้งนี่ไง
อันนี้มันคืออะไรคะกินได้หรือเปล่ากินไม่ได้ใช่ไหม
เมล็ดพืช เมล็ดพืชเนี่ยอยู่แถวเนี้ย
อ่า
กินได้แต่พี่ถ้าเป็นพี่พี่กินทั้งเปลือกนะ
เอาเหรอ เอาแล้วไง หนูยอดเชื่ออีกเนี่ย <laughs> เกือบหยิบกินเลย <laughs> พี่เจสนามนี้นะคะ แป้งว่าพี่เจน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีว่าคนออกแบบเป็นใคร
โอ้เซวี่ครับเคยเจอคนออกแบบครับแต่ตอนที่เจอรู้สึกยังไม่ได้ออกแบบ
ค่ะ
นะตอนช่วงนั้นแกมาเมืองไทยใหม่ๆเซวี่ก็คือเซเบรียโน
อืม
บายเสโรสเนี่ยครับเป็นเป็นหนึ่งในตำนานนักกอล์ฟเลยแหละ
ค่ะ
นะครับจะว่าไปแล้วก็คือนักกอล์ฟที่เก่งที่สุดในยุโรป
อืม
ยุคสมัยก่อนฟาวโด
ค่ะ
นะครับแน่นอนหลังจากฟาวโดมาแล้วหรือว่ารอรี่แม็กอิลรอยสมัยปัจจุบันเนี่ยก็ก็บางคนอาจจะมอบให้ฟาวโดแทน
อืม
แต่ผมมั่นใจเพราะผมเคยถาม
ค่ะ
ถ้าถามฟาวโดว่าใครเก่งสุดฟาวโดบอกว่าเซวี่
อืม ค่ะ
คือคือไอดอลเขาว่างั้นเถอะ
เป็นตำนาน
ตำนาน
แป้งเคยมีโอกาสได้ได้ดูตอนที่เขามาเป็นกัปตันทีมฝั่งยุโรปมาแข่งที่ Royal Trophy
อืมรายการ Royal Trophy ใช่ใช่
กันใช่ค่ะมีโอกาสได้ดู
ก็เป็นคนออกแบบที่นี่ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลที่เรารู้จักเซวี่ก็น่าจะรู้ครับว่าสนามเซวี่ออกแบบคงจะท้าทายแน่นอน
อืม
อุปสรรคมันคงมาขวางทางเล่นพอสมควร เพราะว่าแกเป็นคนที่แก้ไขเก่ง
ชอบพลิกแพลงใช่ไหม
อะไรประมาณนั้นนะทีนี้หลุมนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ย
<laughs> ลุยเลย ค่ะ
สามารถจะเล่นยืดออกไปได้ค่อนข้างยาวนะ ถ้าคุณเล่นแท่นหลังเนี่ยนะ
ถือว่าเป็นพาสามยาว สองร้อยสี่สิบเก้า หลา ถ้าตีจากหมุด
อืม
black นะคะ แต่เราอยู่กันที่หมุดขาวก็ระยะใน scorecard คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
ใช่ก็นี่น่าจะเป็นระยะที่แฟนๆรายการน่าจะเจอกันมากกว่าเวลามาเล่นกันเองนะครับ
ใช่ ค่ะ
หมุดขาวน่าจะเป็นหมุดประจำแต่ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก from the tip from the tip คือหลังสุด from the tip เนี่ยสี่ สอง สี่ เก้า
ถือว่าเป็นพาสามยาวนะ
แล้ววันนี้ทวนลมนะ
นิดนึง
เนี่ย
แต่เราตีลงเขาเราอาจจะบวกลบชดเชยกันใกล้เคียงอยู่
ลงเขาก็ทวนลม cancel กันไป
ก็ต้องดูว่าลมแรงแค่ไหน อันนี้มันนิดหน่อยนิดหน่อยได้อยู่
โอเค
เค็มไหม <laughs>
เชิญก่อนโอ้ไม่เล่นด้วยได้ไหมอย่างเงี้ย
เฮ้ย ถึงไหมเนี่ย
ไม่เล่นด้วยได้ไหมดูดีมากเลยอ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
โดนลูกพอเป็นพอใจ
เป็นภาษามยาวที่ไม่ได้ยากมาก
อืม
อืม
คือจากที่เดินมาดูถ้าตีสักร้อยเจ็ดสิบหลา
ค่ะ
ถึงร้อยเก้าสิบห้า
ยังปลอดภัยอยู่
อืมคือเล่นแล้วขวานะ
ใช่ค่ะ ถ้าพลาดต้องมาทางขวาจะปลอดภัยกว่า
ใช่ถ้าถ้าถ้าออนนะก็สวยเหมือนลูกของน้องแป้งครับแต่อย่างของผมเนี่ยผมตีพลาดมาถ้าธงร้อยแปดสิบเก้าผมก็ตีประมาณนี่แหละร้อยเก้าห้าร้อยเก้าหก
ระยะค่อนระยะของพี่เจถือว่าใช้ได้เลยนะคะ
เมื่อกี้เผื่อเหล็กไปเบิร์ดเห็นมันทวนลม <laughs> ไม่
บอกแล้วตรงนี้ซ่อมได้
ก็น่าจะพอเล่นได้แต่สำคัญเนี่ยมันคือเขาเรียกอะไรเป็นหนึ่งในหลุมสวยไงดูแล้ววิวค่อนข้างโอเคพี่ว่าสนามนี้นะขุดหินขายอย่างเดียวก็รวยแล้วได้ค่าสนามคืนด้วยเนี่ย
ค่ะ นี่ให้ไอเดียสนามใช่ไหม
หินเยอะมากอ่ะหินใหญ่ๆเขาเยอะมากเลย
<laughs> โอ้โห มีไบค์ด้วย เยี่ยมค่ะพี่เจ
ขอบคุณครับเขาจะห่างพอๆกับแป้งเลยเนี่ย
ใกล้กว่า ใกล้กว่า อืม
โยนเข้ามาไม่ใกล้ก็อย่างเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วเป็นโบกี้ที่โง่มากสำหรับผมนะ มันไม่ควรจะเสีย มันไม่น่าเสีย
วอร์มก่อน เพราะว่านี้ยังเป็นแค่หนึ่งในสามที่เราจะพาไปดู
อืม
ใช่ไหมคะ พาสามหลุมสามฝั่งไฮแลนด์
โอเค เดี๋ยวมีหลุมที่น่าสนใจอีกนะครับ เดี๋ยวไปตีกันต่อครับ
ใช่ เมื่อกี้เราไปฝั่งไฮแลนด์กันมาค่ะพี่เจเป็นพาสามฝั่งสวยฝั่งนู้น แต่เราก็ขับขับมาแล้วก็มาเจอหลุมพาสามอีกเหมือนกัน
ใช่
แต่เป็นฝั่ง Valley
ใช่ ก็ที่นี่มี สาม คอร์ส
ค่ะ
นะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด หลุม
อืม
นะครับ วันนี้ก็เลยคิดว่านำเสนอพาสามที่สวยแล้วกัน
ดีของแต่ละของแต่ละเก้าหลุมใช่ไหมคะ
ใช่
ได้เลย
นะ เพราะฉะนั้นฝั่ง Valley เนี่ยเมื่อกี้ขับผ่านมาหลุมนึงแล้ว แต่มาเจอหลุมนี้คือมีพาสามสองหลุม หลุมนี้ดูท่าทางจะน่าสนใจกว่า ชุ่มชื่นกว่าอย่างน้อยอ่ะ
ใช่ <laughs> ขอบอกว่าที่นี่ถ้าใครกลัวน้ำเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าบทลงโทษของที่นี่ไม่ใช่น้ำ
อืม เป็นป่า
ส่วนใหญ่จะเป็นป่า
เป็นหิน
ใช
นะครับ
่
น้ำที่นี่น้อย ถ้าถ่ายออกมาแล้วดูไม่เขียว เหตุผลก็เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือพื้นที่นี้ค่อนข้างแล้งมาสักพักแล้ว
ใช่ใช่
และเชื่อว่าน่าจะเป็นช่วงที่แล้งต่อเนื่องไปจนกว่าจะเป็นฤดูฝนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ช่วงที่เรามาถ่ายก็ช่วงมีนาเนาะอาจจะเข้าใกล้ฤดูร้อนอาจจะแล้งกันไปหน่อย
อือฮึ จริงๆแล้วฝนไม่ตกตั้งแต่หนาวมาแล้วอะ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะจะน้ำตาลน้ำตาลบ้างนะครับ ตามฤดูกาลนะครับ ก็ต้องทำใจไม่ว่าไปสนามไหนก็แล้วแต่นะครับ
ใช่
สนามไหนน้ำเยอะก็จะเขียวกว่าหน่อย
ใช่
นะครับทีนี้
ธรรมชาติไง
อืม
นะคะ
หนึ่งร้อยห้าสิบหลาจากหมุดขาวถ้า
จากหมุดขาว
back เลยก็หนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค ความน่าสนใจก็คือ
เป็นเกาะกลางน้ำกึ่งกึ่งเกาะนิดหนึ่ง
กรีน กรีนกลางน้ำ อืม
อืมแต่ว่า
ความท้าทายก็คือเรื่องเดียวกัน
ใช่แต่ว่าพื้นที่ landing area ค่อนข้างเยอะ
แต่มองจากนี้ไป
คือไม่น่ากลัวมาก
ดูเหมือนน้อยนะ
ค่ะ
เพราะว่าระดับความต่างของกรีนจากขอบหน้าขอบหลังจากมุมมองของเราเนี่ยมันจะดูนิดเดียว
ค่ะ อ่าใช่ใช่ใช
เหมือนกรีนเล็ก แต่ว่าเมื่อกี้ขับรถไปดูมาแล้วนะครับ
่
กรีนใหญ่พอสมควร
ใช่แล้วมันจะมีสองฝั่งทางขวาจะเป็นเนินสูงกว่า
อืม
คือถ้าธงปักขวาแล้วมา
อือ
on ซ้ายเนี่ยก็เรื่องใหญ่เหมือนกัน
ใช่ คือถ้า on ล่าง on ซ้ายคือ on ล่าง on ขวาคือ
ค่ะ
on บนว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะใช่
นะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือสภาพที่นักกอล์ฟจะเจอวันนี้ไม่มีลมต้นไม้ซ้ายผมว่าไม่น่าเกี่ยว
โอ้ยไม่เกี่ยว
ไม่น่าเกี่ยวเลยนะครับ ก็แค่ว่าตีระยะถึงหรือเปล่า
<laughs> ใช่
นะ แล้วก็ซ้ายขวาห้ามเยอะ ต้องแม่นนิดนึงอ่ะ
เล็งธงได้เลยคราวเนี้ยวันนี้เล็งธงได้เลย
อืม อ่ะไป
โห
ฉันจะสู้เธอ
โอ้โห
ฉันจะสู้เธ ไปเหลืออีกหนึ่งหลุมที่อยากนำเสนอเพราะว่ามีพาสามอีกหนึ่งคอร์ส
ใช่
ที่เรายังไม่ได้เยี่ยมชมกัน
หลุมพาสามอีกหลุมหนึ่งค่ะพี่เจ เป็นหลุมในความทรงจำของพี่เจเลยนะคะ หลุมสองพาสามฝั่งครีก
อืม อันนี้
เป็นยังไงคะพี่เจ
อันนี้ North Course หรือว่า Creek Course นะครับแล้วก็เป็นหลุมสองระยะประมาณ
ค่ะ ใกล้มากนะ สั้นมาก
ใน scorecard เขียนหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเองนะ
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อกี้หนูยิงแล้ว
ร้อยห้าสิบห้าพอธงปักหลังสุดเลยวันนี้
โอเคโอเคแต่ที่ผมจำได้เนี่ยเรื่องจากว่าตอนที่ผมมาเล่นครั้งแรกที่นี่เนี่ยนะครับ มาตอนสนามเปิดใหม่ๆนะถ้าสังเกตเหนือเหนือไหล่ขวาผมขึ้นไปเนี่ยแป้งลองดูต้นนี้ต้นดำๆ
ค่ะ หน้านี้เลยใช่ไหม
เข้มๆหน่อยเนี่ย ต้นใหญ่เนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะมีรอยตัดอยู่เห็นไหมเอ่ยแล้วมีกิ่งเล็กๆแตกออกมาใหม่แทนที่มาสี่ห้าอันน่ะที่เป็นเล็กๆเพิ่งจะงอกมาใหม่
อ๋อ คือรอยตัดนั้นเป็นคือเมื่อก่อนเป็นแบบบังทั้งช่องนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็เท่าที่รอยตัดเห็นเห็นเบลเลอร์เบลเลอร์เท่าใหญ่กว่าหน้าแข้งเราอีกอะ
<laughs>
มันกิ่งมันยื่นออกมานี่ไง แล้วกิ่งก้านสาขาออกมาอีกพูดง่ายคือมองไปเนี่ยไม่เห็นกรีนเห็นธง อยู่ในอุโมงค์นิดนึง
ค่ะ อ๋อ
หมายความว่าเวลานักกอล์ฟเล่นตอนนั้นเนี่ย
ค่ะ ต้องเลือกสองทาง
ต้องตีมุดอุโมงค์ล่าง
หรือไม่ก็
ข้ามบน
อือหือ
แต่ข้ามบนเนี่ยมันมีปัญหาสำหรับหลายคนเพราะว่าถ้าตีให้โด่งขนาดนั้นเนี่ย
บางคนจะตีไม่ถึง
ระยะ จะไม่ถึงจะตกที่หิน
อ่า
ในขณะถ้ามุดล่างเนี่ย มันก็จะตกก่อนอยู่ดีหรือคุณต้องคุม flight ball ให้พุ่งต่ำ สูงกว่าหินแต่ไม่ชนกิ่งไม้ได้
โอ้โห แต่เอาเป็นว่าหนูว่าถ้าตีหมุดน้ำเงินเผลอๆจะง่ายกว่าตีหมุดขาวหรือหมุดเหลืองด้วยซ้ำ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถ้าเป็นสมัยก่อนตีข้างหน้านี่แย่เลยข้างหลังนี่ยังแบบยังพอซัดซัดไปได้
โอ้
มาในความทรงจำมาครั้งนี้กะโดนอีกแล้วมาถ่ายรายการด้วยไม่รู้จะสลบขนาดไหน
<laughs> พอมาถึงเห็น อ้าวเขาตัดไปแล้วพี่เจบอกว่านี่เขาตัดไปแล้วนะเนี่ย
ธรรมดาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนนะ ผมเองเนี่ยเวลามีการพูดคุยกับทางสนามผมจะปรึกษาให้คำปรึกษาเขาเมื่อเขาถามนะ
ค่ะ อืม
เก็บไว้กิ่งไม้ต้นไม้ให้มากที่สุดแม้กระทั่งที่ที่คีรีมายาตอนก่อนจะเป็นคีรีมายาสมัยก่อนเนี่ยนะมันจะมีกิ่งไม้อยู่อันนึงที่มาบัง
ค่ะ อืม
TEE OFF
ค่ะ
เก็บไว้อย่าตัดทิ้งนะ
เป็นเสน่ห์ใช่ไหม
เออมันเป็นเสน่ห์แต่อันเนี้ยดีแล้วที่ตัดทิ้งเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง มันไม่ได้อยู่ในสภาพที่ควรจะอยู่เลย ดีแล้วที่ตัดทิ้งค่อยชั่วหน่อย
งั้นคราวนี้ก็เลยได้เล่นสบายหน่อย
ก็ค่อยแฟร์หน่อยไง
อ่า
มันก็ยังมีความท้าทายของมันอยู่ แต่ตอนนั้นคือแบบมันการ์ตูนไป เซวี่ก็อารมณ์ไม่ดีหรือเปล่าไอตอนทำ
เซวี่เขาเป็นคนออกแบบต้นไม้ด้วยหรือเปล่า หรือเขาแค่ออกแบบหลุมเฉยๆ เขาไม่ได้ตั้งใจจะออกแบบต้นไม้หรือเปล่า
ต้นไม้คงไม่ได้ออกแบบอะ
<laughs> นั่นน่ะสิคะ เป็นจังหวะพอดีด้วยแหละ แต่คราวนี้มา
โอเคละ
เราไม่ต้องตีเอ่อช็อตแฟนซีมาก เราตีปกติ
อืม
แต่ว่าเป็นช็อตขึ้นเนินอยู่ยังต้องขึ้นเนินอยู่
คือมาเล่นที่นี่นะครับ ก็อันที่หนึ่งต้องต้องทำใจมาในช่วงที่ถ้ามาตอนช่วงอากาศดีๆ ก็คงจะสบายมาก
ใช่
เพราะอยู่เนี่ยมาทางเขาใหญ่
ค่ะ
นะครับ อากาศจะดีมาก ถ้ามาในช่วงหน้าแล้งก็จะฝุ่นๆหน่อย นะครับ มันจะเป็นฝุ่นๆไม่ว่าจะเป็นฝุ่นดินหรือว่าฝุ่นจากใบไม้แห้ง
ใช่ค่ะ
ที่มันแตกตัวเอยอะไรเอยเนี่ยมันจะมีฝุ่นๆนิดนึงนะครับ กับเรื่องของการตีขึ้นตีลง
อืมกรีนที่นี่เห็นชัดมากเลยว่าเขาจะค่อนข้างปั้นให้เป็นเหมือนทรงพุดดิ้งทรงขนมเค้ก
อืม
แบบนั้นเกือบทุกหลุมเลยที่เป็นแบบนั้น ดังนั้นต้องเผื่อเหล็กดีๆเวลามาเล่นที่นี่
ใช่ อันนั้นคืออันนั้นคือภาพรวมแน่นอนสัปดาห์นี้ที่เรานำเสนอเรานำเสนอแค่พาสาม
ใช่ค่ะ
สามหลุมนะครับและนี่ก็เป็นหนึ่งในสามแต่เดี๋ยวบนกรีนเข้าใจว่าเพิ่งจะทำ coring ไปด้วย
อืม
สำหรับวันนี้นะครับแต่ว่าเราเราก็ยังตีได้อยู่
ค่ะ อืมบ้างตีก่อนดีไหมแต่ก็ต้องยังไงก็ต้องตีโด่งนะเนี่ย
เอาเลย ก็ต้องโด่งเพราะถ้าไม่โด่งก็ไม่เคลียร์กิ่งไม้ข้างบนอ่ะ
นั่นน่ะสิเฮ้ยหลุมนี้สนุกละ
แต่ความที่ธงหลังค่อยชั่วไง
ค่ะ
ถ้าธงหน้าเนี่ย
อาจจะยากใช่ไหม
ก็ต้องยอมอ่อนหลัง กลัวไม่โด่งน้องกลัวไม่โด่ง
โอ้ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห อันนี้ต้องขออนุญาต ให้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เพราะว่าสวยมากจริง
ที่นี่มี หลุมพาห้าอีกนะที่เรายังไม่ได้นำเสนอคงจะเป็นตอนอื่น
ๆใช่ค่ะ
ที่มีการวางแผนการเล่น ที่ต้องค่อนข้างแม่นแล้วบอกได้เลยว่าถ้ามาเล่นรอบแรกบางคนจะไม่กล้าตี
ต้อง
driver จาก เลี้ยวบางหลุม
ใช่ เพราะว่าด้วยแฟร์เวย์ก็แคบ บวกกับเอ่อเหมือนกับเขากำหนดแล้วแหละว่าเราต้องตีแบบไหน
อืม อืม
เขาเหมือนกับเขาวางมาให้แล้วว่าเราต้องตีวางตรงนี้ วางตรงนี้นะ บุกไม่ได้บุกแล้วอันตรายมาก
ถ้ามีซ้ำรอบสองรอบสามเนี่ยไม่แน่ พอรู้จุดแล้วว่าจะต้องตีไปตรงไหนอาจจะกล้าเล่นมากขึ้น
ค่ะ ใช่
แต่ตอนยังไม่เห็นกับตาเนี่ย บางทีตีไปถ้า driver ทันทีจะเสี่ยงนิดนึง
ใช่
เราจบกันที่หลุมสวยนิดนึงนะครับ ถ้ามองย้อนกลับไปก็จะเห็นคลับเฮาส์อยู่บนยอดเนินของ Mountain Creek พอดีที่นี่ก็แน่นอนครับ
อืม
มีทั้งสนามกอล์ฟ ยี่สิบเจ็ด หลุม มีทั้งในส่วนของที่พัก
ค่ะ ที่พักด้วยนะ
มีพูลวิลล่าเขาก็มีนะ
สวยงาม
เพราะฉะนั้นมากับครอบครัวเด็กๆก็เล่นน้ำไป
ใช่ค่ะ มีสนามไดรฟ์ด้วย
สนาม drive นี่อยู่ริมถนนใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
ก็เพื่อที่จะให้นักกอล์ฟแถบนี้ได้ใช้บริการด้วย
อืม
นะครับ วันนี้ได้เสนอแค่เพาะหลุมพาสามที่น่าสนใจ สามหลุม
Mountain Creek ค่ะ
อืมคราวหน้าเจอกันใหม่ครับ
วันนี้นะคะเราจะมาสอนภาษาเหนือคำว่า มากๆ ร้อนมากๆ ร้อนแบบร้อนอะไรขนาดนี้ ภาษาเหนือเรียกว่าโฮนี่ยังปะล้ำปะเหลืออีกทีนะคะโฮนี่ยังปะล้ำปะเหลือ วันนี้ภาษาเหนือวันละคำไปก่อนค่ะโฮนี่ยังปะล้ำปะเหลือ
ช่วง showcase สนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราช้าง ช้าง เติมเต็มคำว่าเพื่อน